โอ้พี่อติ เอาเหมยระวังว่าแล้วเชียว
เออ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 
ว่าแล้วเชียว
มีอย่างอย่างนี้ด้วยเหรอด้วยอาเต้
เหยียบน้องเฉยเลยติ
เออ อันนี้กันเดียวเขาเหยียบเฉยเลย
นี่ก็ ก็นอนเฉยเลย
ลองดูดิ ลงมา โอ้โหเอ้ยไอ้กระปอยเขาเหยียบเฉยเลยอ่ะ อ่ะใส่ไป
เอาเหมยเอ้
ใส่เข้าไป
ย
อ่ะ ใส่ไปเลย อ่ะ อ่า ใส่ไปเร็ว อืม อีกอันหนึ่งอยู่ไหน
ดูดูอยู่ข้างหลังว่ะปะข้างๆนะฝั่งนะ
อ่า อ่าใส่เข้าไป
อ๋อเร็ว ความ ความยังไงครับ เทเทเร็วเทเร็วลูกเท
เดี๋ยว เนี่ย
เออเทแล้วใส่ใหม่เทเทแล้วใส่ใหม่ลูก เออเก่ง เอออ่ะ แล้วก็ใส่ให้กล้องดูเร็วหนูใส่ยังไงครับ อ่ะเหมยไปช่วยพี่อาติด้วยแล้วไปลูกไป จ้า โอ้เดินไล่ไหลก้าแล้วนี่สาวน้อยนี่ <laughs> โอ้ อาติแล้วใส่นี่ลูก ไอใส่ทางนึงเมื่อกี้ทางนั้นถูกแล้วลูกไม่ใช่ทางนี้ เออ
ใส่เข้าไป ใส่เป็นหรือเปล่าอ่ะนะ
เออ
เอ
โอ
อเอ้๊ะ
เก่ง
นี่อะไรอันนึงใส่ไหน อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก นี่อยู่นี่เอาใส่ดูดิ ใส่ถูกไหม อืม อืม ใส่ไม่ได้เปลี่ยนดู เปลี่ยนช่องเปลี่ยนไหน ไม่ใช่ อืม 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 ตึงเลย ไหม ตึง เอา เออใหญ่
งองเหงาเหงา แล้ว จืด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 
เมื่อกี้เสียงประตูออกไปแครกใช่ป่ะตุ๊กตา